เรียกว่าเป็นสองศรีพี่น้องสนิทแล้วก็รักกันมากๆเลยนะครับสำหรับสองนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยศศิภาพรจันทาวิสุทธิ์ แล้วก็พี่ออน อรอุมาสิทธิรักษ์นะครับโดยปัจจุบันนี้ศศิภาพรเล่นให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดในขณะที่อรอุมาสิทธิรักษ์เล่นให้กับสโมสรนครราชสีมาถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละสโมสรแต่ทั้งคู่รักใคร่แล้วก็สนิทสนมกลมเกลียวกันมากๆนะครับนำมาซึ่งโมเมนต์นี้ครับเป็นโมเมนต์ที่อรอุมาสิทธิรักษ์จะต้องออกไปรับรางวัล MVP นะครับก็ได้ฝากโล่รางวัลตัวตบยอดเยี่ยมไว้กับน้องออมโอ้โห แล้วน้องออมก็ทำหน้าอย่างนี้ครับ ไปดูกันเลยดีกว่า
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face.
น่ารักกันทั้งคู่เลยนะครับมีหอมแก้มแล้วก็โอบกอดให้กำลังใจกันด้วยที่สุดในโลกครับนี่เป็นความน่ารักความสดใสที่นำมาฝากทุกคนกันมีอีกเล่าอีกสำหรับคลิปนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ